จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้โอ้ ก็หวังว่าที่ใจเธอแต่ละครั้งแต่ครั้ง
เอาลงเฟซบุ๊กเลย ถ่ายไว้
ให้เธอเป็นไปไม่ได้
เห็นลำโพงเลย จังหวะเลย
เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ และก็ยัง อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจในแสนนา
เดี๋ยว
น
อย่าสูบนะ
ในตู้
เออ
เดี๋ยวใส่ยาพันไปก่อน
เดี๋ยวมันอยู่ไหน
เดี๋ยวนักร้องลงหันก่อนเอาโอ้ยโอ้ยก่อน
โอ้ย
อาจารย์ไปโอ้ยโอ้ย เอาอยู่ใส่โอ้ยโอ้ย
อาจารย์นันทตีขอจากหนึ่งผลงานเพลงหน่อยค่ะ
ขอบใจสักครั้งที่พยายาม
อะไร
ดีนะ
ไม่เล่น
ไม่เข้ากันเลยว่า
เอาแลกก็อย่าสูบแลกก็อย่าสูบ
ไอ้คนเล่นกับนักร้องนี่มัน
มันอยู่ในตู้
เดี๋ยวก็เปิดเอาที่ละตู้อยู่ไกลปะครับ
อยู่ปุ่นครับ
เอาคือว่าสิแลกกันยกเจ้าเหล่านี้นาง
สต็อปกล้องก่อน
คุยเพียงคู่สองคนกับเธอครั้งก่อน เกิดมานอนครวญครางและมาคอยเฝ้าถึงเธอถึงเธออ้อนวอน เกิดอะไรละมาละเออใจอยากรู้นะอยากฉันไปจากเธอ
ติ๊บติ๊บ
โอ้
นี่เจ้าของเหรอ
แต่เป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาก็เธอหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงงามใช้เธอมาหลอกเล่นคงเป็นไปไม่ได้ ออกจะงงบินเป็นเพราะเธอทำสับสน
เออ
อยากรักเดียวอยากลืมโอ้ยโอ้
เออ
ย เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจทน
แฟนคลับเยอะจริงครับวงนี้ครับ
หัวใจมันกล่อง
วงพัวพันครับ
พี่
แบบซึ้ง
โตพี่
ถ้าไม่ติด
เธอทำให้ฉันน้องใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไร จะคิดถึงอ้อยอ้อย อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเพียงพูดรักพาถึงฉันผู้เดียว ก็ลงทนไปไม่ไหวใจมันวิว ให้รักเกี่ยวขาดใจ
แต่รีบมาเก็บ
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวไปขึ้นมาขึ้นไปนอนก่อนนี่
ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงเธอ
จบไปครับอีกหนึ่งผลงานเพลงโอ้ยโอ้ย
ครับหนึ่งผลงานเพลง
ใคร ไม่เคย
ว่าหาสาวดีๆกันเอา
เดี๋ยวปรับคีย์ก่อนเด้อดีไปเรื่อย
เพียงตอนนี้ นึกถึงเธอทุกใจ น้ำตาไหล ริน
โอ้คาราบาวก็สั่ง
เร็ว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 
เป็นไปได้ไหม ถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ใกล้ๆเธอ
ว่าแต่มองสายเขามีแต่ถังน้ำตำรวจ
ให้ฉันด้วยเธอเพื่อมีอะไร ตอนทำนั้น คือฉันจะมาให้ฉัน นั่งเป็นเพื่อนใจ อย่างน้อยไม่เหงาใจ เมื่อไรเข้ามาฉันจะไป แค่
อุ้ยมันไปบ่ได้เพลงนี่ บ่เข้ากัน อะไร
ไป เฉพาะเจ้าหน้าที่ไง
อะไร
โอ้คือเลยเนาะ
นี่นี่ซิกตอมอิเล็กโทนอ่ะไอ้จีจี
Official Only
จี จีจี มุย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 เอาเลย
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คนนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องเปลี่ยนใจมาชวนผม
เฉพาะเจ้าหน้าที่
You know the one to talk to know They say that they what you go Sunshine falling on the land So go more than enough เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่เคียงด้านความทะเลอ่าวไทยหาดทรายก็สวยไม่เป็นรองใคร ขอบ้านผม มีแค่เพียงต้นเผาและลิงขโมดที่ซ่อนมองไว้แต่ลิงบ้านผมนั้นไม่กลัวใครเรื่องขึ้นราว ทำไมใครต่อใครจึงอยากพาผมพาไป นั้นมันมีอะไรที่บ้านผม สมุยมันมีอะไรที่ทำให้คนนั้นต้องเปลี่ยนไปที่ทำให้คนนั้นต้องเปลี่ยนใจมาชวนผม Do you want to to me? I can't wait to stop the fight. It's such a burning that I'm not ก็สมุย ในวันนั้นผมทะเลอ่าวไทยหาดทราย ก็สวยไม่เป็นรองใครก็บางโล
เอาหนังสือพี่มาขอเพลงหน่อย
มีก็เพียงต้นพร้าวและริงทั้งหมดที่ซ่อนว่องไวแต่ริงบ้านผมนั้นไม่
เดี๋ยวของพอดี นี่สแลม
ว่า
หากฉัน มีได้มน โอ้ยมีได้มนในนิยาย
ตอบดีเนาะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิน
พินเนี่ย
ยังมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห
เอาแล้วเล่นเสียงเลย
มีแต่แฟนคลับทั้งนั้นเลย
เอาอีกเอาอีกมันคืออะไรกัน
เป็นไงบ้างครับไม่เจอกันตั้ง10 วันคิดถึงผมไหมครับ
คิดถึงคิดถึงครับ
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้แฟนคลับครับยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ
น้ำยังไม่อาบ
เหนียวครับน้ำยังไม่อาบเลยครับ
น้องยอดน้องยอด
ครับผม
ครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น่าจะดีใจครับพี่จำชื่อน้องได้
แข็งแท้
โอ้โห
อันติ๊กอันนั้นมันแข็งแหม
จำไม่ได้เตะตับแตกอะ
อะไรทะเลาะกันเลยทะเลาะกัน
ปิ๊กมันแข็ง
เฮ้ยเฮ้ยดีอยู่ดีเธอไปทะเลาะกันวะฮะอะไรเนี่ย
เอาหน้าเวทีครับหน้าเวทีทะเลาะกันครับหน้าเวทีทะเลาะกันครับอ้าว
อะไรวะ
เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลหน่อยครับหน้าเวทีต่อยกันแล้วครับ3 รุม 1ครับ
พ่อจะเปิดผ้าม่านกัน
มีตึกๆเลยวะ
อะไรตึก
มันมีเบสไหม
เอาทำไมเขา ลืม
เอาทำเอง
เศร้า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 
เห็นไหมล่ะ
มันบ่หาวมันบ่มีเบสมันบ่ตึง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 เลย
มันบ่เห่า
ใครไปมั่วหน้าเวทีทำไมครับน่ะ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
บอดี้สแลมเนี่ยบอดี้สแลมเนี่ย
คิดว่ากูจะร้องได้ไหม
เอาพี่หยัง
เราต้องถามมือกีตาร์มือกีตาร์อยากเล่นเพลงอะไร
เอาร้องเรื่องสิร้องได้ที่หรอ
หยุดหยุดความรัก
ขอกรุ๊ปไรเดอร์หน่อยครับกรุ๊ปไรเดอร์
จะหักกระโดด เจ็บเป็นอยู่บ่ คนดี
เฮ้ยมา
ถ้าวันนั้นเขาบ่ทิมพี่ ก็หาวิธี เริ่มใหม่ซะเป็นหยัง
โอ้ยสดๆนะครับโอ้ย
กดมาเด้อเบอร์อาย
นึกว่าเบอร์ตั้มไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าสู้บ่ไหวลำพัง ถ้าคนนั้นเขาเป็นตาสัง
เยี่ยมต่อ
โอ้
ไอ้ยอมไม่ออกจากก็ใจร้ายไม่ยิงใส่ไหม
บอกฉันหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจ
เอาออกไม่ได้เพลงเนี่ย
เฮ้ยมันเล่นกีตาร์ไม่เล่นตลกวะ
โอ้ เอาฮาอย่างเดียวครับตอนนี้
มาถึง วันที่เธอต้องไป ใจ ปวดร้าว แทบแต
โอ้ สำเนียงเพลงไง
กสลาย ก็รู้ยังรักเธออยู่ แต่ก็รู้
ต้องปล่อยไป เพราะใจ สุด
สุดจะรัก เมื่อเธอเข้ามาเปลี่ยนความเป็นฉันแล้วทุกสิ่ง มันไม่จริง ที่เธอจะจากไป หัวใจเจ็บปวดแค่ไหนไม่มีใครรู้ต้องเก็บไว้อยู่ลึกข้างใน
เสริมเลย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 
อีกนานไหม
ไป
อีกเมื่อไรถึงจะลืมเธอ
ค่อยๆก็ได้ ค่อยๆก็ได้
จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายถ้าขาดเธอ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนเธอจาก มันทรมานแทบขาดใจ บอกฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจฉันจะสิ้นสูญวันนี้ เคยรัก
กูอุตส่าห์เปิดให้ไหน พอใส่แล้ว พอใส่ไหม
ไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันนั้นโหดร้ายจะมาทวง บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องบอกฉัน
ตลก
ถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้ว่าใจ โอ้โหกว่าจะจบได้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
เธอจะเอาอะไร
ไม่เอา
เฮ้ยฝนตกเนี่ยฝนตกที่หน้าต่างเนี่ย
โอ้ยมันเก่าไปมันเก่า
เดี๋ยวหาเนื้อก่อนนะ
เฮ้ยเพลงที่หาเพลงให้เมื่อกี้นี่
เดี๋ยว นะ